สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันครับวิธีการ เพาะ ต้นกระท่อมนะครับ จากการหว่านเกสรนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมดินไว้แล้วนะครับ เตรียมดินก็คือเราเอาดินเนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะมันต้องใช้พีชมอสนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมมีแค่ดินผสมมูลไส้เดือนนะครับ ก็เลย ลองเอามา เพาะดูว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็เนี่ยครับเราก็เตรียมดินอยู่ในกระป๋อง ไม่ใช่ ในกล่องนะครับ กล่องขนมเพิ่นผมมีกล่องขนมเหลืออยู่ ก็เอาดินมาใส่มาปุ๊บแล้วก็ฉีดพรมน้ำให้ชุ่มนะครับ พรมน้ำให้ชุ่มเลย นะครับ พอน้ำชุ่มแล้วเนี่ยก็มันก็จะได้ประมาณนี้ นะครับนี่ มันก็จะชุ่มๆนิดนึง แล้วก็เกลี่ยให้เรียบนะครับ ส่วน ตัว เกสรกระท่อมก็คือตัวนี้ ครับอันนี้ผมเอาเม็ดมาใส่ไว้ด้วยเผื่อจะได้ให้ เพื่อนๆได้ดูกันว่าเม็ดหน้าตาเป็นยังไง เมื่อก่อนตอนปลูกใหม่ๆผมก็เอาเม็ดเนี่ย <laughs> ปลูกใส่ลงไปมันก็ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เนี่ยจากใน YouTube เนี่ยแหละครับ ก็ต้องเอาตัวเกสรตรงนี้เนี่ยพวกนี้ครับ เกสรตรงนี้โรย เดี๋ยวผมจะเอาเกสรตรงนี้โรยลงไป นะครับ เดี๋ยวนะ ดินเราพร้อมละเกสรพร้อมรอแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปุ๊บเราก็เอาตัวเกสรด้านในโอ้เม็ดนี่เกะกะ ครับเราก็หยิบมา เราก็โรยลงไป ใช่ไหมฮะ โรยลงไป โรยให้ทั่วไปเลยนะ เดี๋ยวนะโรยอีก ตัวนี้เป็นพันธุ์ อะไรนะ พันธุ์ ก้านแดงหางกั้งเหรอใช่ ก้านแดงหางกั้งหรือว่าหางกั้งก้านแดงที่เขาเรียกกัน นะ หยิบมาอีกทีนึง เห็นไหมฮะนี่ ปึ๊บ โรยไปให้ทั่วเลย นะฮะ สุดท้ายละแล้วก็โรยฝั่งนี้ เห็นหรือเปล่า <coughs> โรยไปฮะตรงนี้โรยได้ละเห็นไหมครับ ตัวเกสรกระท่อมก็จะเต็มพื้นที่เต็มกล่องนี้เห็นไหม จริงๆแล้ว <coughs> เพื่อนๆบางคน ผมก็ดูจากทาง YouTube เนี่ยแหละครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้า โรยเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาตัวพีชมอสดินพีชมอสเนี่ย เกลี่ยเบาๆ เกลี่ยให้มัน <coughs> ฝังนิดนึงนะฮะ แต่เพื่อนผม ดินพีชมอสเนี่ยหมด ก็เลยใช้ดินธรรมดาลองปลูกดูฮะนะเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า นะครับ ก็ผมก็ฉีดน้ำพรมน้ำเลย พรมน้ำให้ทั่ว พรมน้ำปั๊บ โอเคนะประมาณนี้น่าจะได้ นะครับเสร็จแล้วก็ เอาฝาปิดเลยครับ เราปลูกแบบระบบปิดนะครับเป็นแบบนี้เป็นอันเรียบร้อยครับ วันนี้วันที่11เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ ตัวนี้ร้านเค้กเห็นไหมครับผมเอาก็ เป็นกล่องขนมเนี่ยมาทำแล้วก็ปิดไว้นะครับพอปิดไว้เนี่ยมันเป็นแบบระบบปิด นะครับเราก็ มีหลายอันนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนอันนี้ผมวางนี่ก่อนนะ <coughs> ผมมีแบบระบบปิดเนี่ยดูมี ระบบปิดอันนี้1 2 3แล้วก็ทดลองเปิดแบบระบบเปิดก็คืออันนี้ เรา ตัวนี้เป็นดินพีชมอสแล้วก็เป็นพันหางกั้งก้านแดงอันนี้ผมเพิ่งโรย น่าจะประมาณ 4-5 วันเองฮะมันยังไม่ขึ้นตัวนี้จะขึ้นช้า ส่วนกล่องนี้เป็น เรามาดูกัน กล่องนี้ผมก็โรยไว้น่าจะประมาณ 2 สัปดาห์ได้แล้วมั้งครับ มันก็ขึ้นมาแล้วตัวนี้เป็นพันธุ์ แตงกวา พันธุ์แตงกวานะครับ เราทำเป็นแบบระบบปิดก็ปิดไว้อย่างนี้แหละครับ ก็ มันก็พอเวลาน้ำมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันระเหยออกมาใช่ไหมมันก็มาติดอยู่ตรงนี้มันก็หยดกลับลงไปใหม่ นะครับตัวนี้เพลินเดี๋ยวนะ ความจริงอาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งแยกไป ตัวนี้ผมก็เพิ่งโรย น่าจะสักเมื่อ 2 วันที่แล้วอันนี้ยังไม่ขึ้นมาเลย โอเคไม่เป็นไร แล้วก็เป็นตัวไหนกันล่ะ ตัวนี้หรือเปล่าที่มันขึ้นมาหน่อยๆแล้วเดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้ก็ขึ้นมาหน่อยๆเหมือนกันนะฮะน้ำมันหยดเห็นไหมฮะ น้ำก็ ไม่ออกไปไหน นะฮะ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็น เฮ้ยพันธุ์นี้ อันนี้พันธุ์อะไรวะ แตงกวาแหละเท่าที่ผมรู้จำได้นะ เพราะว่า ตัว หางกั้งก้านแดงมันจะมีอันนี้ที่มันมีสติกเกอร์อยู่กับอันนี้ ที่ผมเนี่ยสองอันเนี้ยปลูกพร้อมกัน เดี๋ยวเรามาดูว่า อันไหนมันจะขึ้นก่อนกันนะครับ ปลูกพร้อมกันเลย อันนี้ แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง อันนี้เป็นก้านเขียว ตัวนี้ดูแล้วก็อ้อมีหรือเปล่า มุมนี้ไม่แน่ใจไอ้เขียวๆ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอันเก่าหรือเปล่านะครับ ความจริงอันนี้ผม แกะเขาเรียกว่านะเอามาแยกแล้วมันปลูกไปทิ้งแล้วก็แยก ลงกระถางแบบนี้ <coughs> อันนี้คืออันที่ผมแยกจากกล่องนี้แหละครับ พอแยกเสร็จผมก็เลยเอามา ไม่รู้เหมือนกันว่าพีชมอสมันใช้ซ้ำได้หรือเปล่า ผมก็ พรมน้ำใหม่แล้วก็ โรยใหม่แล้วลองดู นะฮะบอกแล้วครับช่องเราก็เป็นการทดลองเหมือนเป็นการทดลองกับมือใหม่ฮะ มือใหม่เหมือนกัน ไอ้ตะกร้านี้ก็เหมือนเดิมนะฮะอันนี้เป็นก้านเขียว แบบระบบเปิด ระบบเปิด ก็แค่เอาไอ้ตะกร้าได้มาครอบไว้เฉยๆครับเพราะว่าวันก่อนเพื่อนผมเอาเนี้ย ไปวางไว้ตรงข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่เพื่อนวันนั้นตอนนั้นมันเป็นกล่องนู้นรู้สึกกล่องนู้นผมปลูก ต้นผักสลัด พอตอนเช้ามาแมวเข้ามาขี้ <laughs> ก็เลย ส่วนอันนี้ก็เลยผมก็เลยมาวางขึ้นมาวางบนเก้าอี้เลยแล้วก็เอาตะกร้าเนี่ยครอบกัน แมวกันเมลอะไรเงี้ยฮะ ที่มันเผื่อมันเห็นมันนึกว่ากระบะขี้มันไง ตัวนี้ก็โตฮะแต่โตช้าถ้าเราปลูกระบบเปิดเนี่ยสังเกตได้เลยโตช้าอันนี้ผมเอามาตั้งแต่วันแรกๆเลยเนี่ยมันยังได้แค่นี้เอง นะฮะ แล้วก็ที่โตๆหน่อยผมก็จะมีอยู่2ต้นมีต้นนี้ นะครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์แตงกวากับอีกต้นหนึ่งต้นนี้ มี2ต้นใหญ่ตัวนี้เอามาจาก นู่นเลยสงขลาเลยอิมพอร์ตมาจากสงขลา ร้านช่างเบียร์นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาที่ผมเจอเนี่ย รู้สึกต้นนี้ครับต้นนี้ ข้างบนใบมันเหลืองๆเห็นไหมฮะ ใบมันจะออกเหลืองๆแต่ต้นนี้เห็นไหมใบจะเขียวกว่า ต้นนี้ใบเหลืองครับวันก่อนผมก็เลยไม่แน่ใจว่า โดนศัตรูพืชแมลงอะไรหรือเปล่าฮะข้างบนน่ะเหลืองเห็นไหมแต่ว่าข้างล่างอ่ะยังเขียว ผมก็เลยจับต้นนี้แยกลงไปปลูกที่อื่น ไม่อยู่ในบริเวณนี้เลยเพราะว่า มันเหลืองหมดเลยครับ คิดว่าน่าจะเป็นศัตรูพืชสักอย่างหนึ่งผมก็เลย จากคลิปที่แล้วผมก็เลยไปซื้อส้มควันมาฉีด ตอนนี้ดีขึ้นตอนนี้ไม่มีแมลงละ ก็เลยย้ายเจ้าต้นนี้ขึ้นมาที่เดิมเพื่อที่จะมารับแดด ก็ลองดูครับเนี่ยครับเสียวมากเลยเพราะว่ามันเหลืองข้างบน ไม่รู้มองเห็นไหม เนี่ยมันเหลืองๆเนี่ยครับมันออกเหลืองๆแต่ข้างล่างยังโอเคนะครับ ส่วนใบนี้ เห็นไหม วันก่อน ไม่รู้ฉีดอะไรมันก็เลยใบที่ผมอธิบายคลิปที่แล้วตรงนี้เห็นไหมฮะ ผมก็เลย เด็ดมันลงเด็ดมันออกเนี่ยเด็ดมันออกตรงนี้เด็ดออกใบ <laughs> ใบโตมากเลยครับเนี่ยดูใบ ข้างในคือสารอาหารมันก็คงไปเลี้ยงใบไม่ไปเลี้ยงพวกนี้ แล้วก็ตรงโคนมันเห็นไหมมันเริ่มแตกแล้วฮะ เริ่มแตกกิ่งก้านสาขาแล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่าจะทำไง เดี๋ยวสักพักหนึ่งอะผมว่าจะเปลี่ยนกระถางให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึง ต้นมันจะได้โตกว่านี้ฮะ <coughs> แล้วก็เราก็จะมีตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้ผมก็เพาะเอาไว้เป็นแบบระบบเปิด อันนี้เผอิญตอนผมเอาเมล็ดเนี่ยมา แยกเกสรเนี่ย แล้วผมเสียดายไง เสียดายไอ้ตัวเปลือก ที่ เปลือกของต้นกระท่อมมา ก็เลย เอาเปลือกเนี่ยนะมาโรย วัดดวงดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ก็มีขึ้นนะฮะ แต่ว่าเล็กมากเดี๋ยวนะ มองเห็นไหมเอ่ย มีขึ้นเล็กๆตรงนู้น โอ้โห แล้วก็ตรงนี้ <coughs> แต่ยังขึ้นไม่ดีเท่าไหร่ ก็พยายามพรมน้ำรดน้ำมันอยู่เหมือนกัน นะฮะ เนี่ยมันมีขึ้นอยู่เล็กๆเลย แต่ในกล้องน่าจะมองไม่เห็น จะเห็นเปลือกมันเยอะมากกว่านะฮะ ก็ เสียดายครับ เสียดาย <coughs> เสียดายถ้าสมมุติว่าเราไอ้นี่นะฮะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นี่ก็คือที่เราเอามาแยก มีต้นไหนต้นนี้น่าจะโตสุด เห็นไหม เห็นไหม ต้นนี้โตสุดเลย ตรงนี้ น้ำจะไวนิดนึง เพราะว่ามันจะโดนแดดดีกว่าเพื่อน พยายามให้มันโดนแดด แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็มีสแลนนะครับ กันไว้ กันเผื่อแดดมันแรงไป แต่ว่าเผอิญสแลนอันนี้มัน 50% หรือเปล่า ที่ผมซื้อมา ผมดันเอามาทำเป็น2ทบไงครับ โอ้โห มันเลยแบบกรองแสงซะแบบเกลี้ยงเลย กลายเป็นร่มไปเลย ร่มเกินไปนิดนึง ความจริงได้สักชั้นหนึ่งน่าจะโอเค นะครับ นี่แหละครับ ก็เป็นมุมกระท่อมที่เราปลูกกันนะครับ เราปลูกกันในเมืองครับ ปลูกกันบนดาดฟ้านะครับ นะฮะ ก็ลองดูว่ามันจะขึ้นเหมือนถ้าไปปลูก ที่อื่นหรือเปล่านะฮะ ส่วนต้นนี้ก็เนี่ยครับ ใบล่างๆเนี่ยมันโดนกัดแทะอยู่นะครับ ช่วงนั้นผมก็เลยต้องแยกออกมา ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร ตรงนี้ก็มีแตก อะไรนะ แตกเขาเรียกว่าแตกยอด แตกหน่อเหรอ แตกออกมาตรงโคนต้นเยอะเลย นะครับ เดี๋ยวไว้ ยังไงเดี๋ยวค่อยอัปเดตอีกที ตอนแรกต้นมาน่าจะประมาณเท่านี้เองฮะ ตอนนี้มันสูงขึ้นมาเท่านี้ละ แต่ว่าเราปลูกในกระถางไงครับ ก็เลย ความจริงน่าจะสูงน่าจะใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวจะพยายามหากระถางใหม่ให้มันใหญ่กว่านี้ครับ มันจะได้โต เนี่ยใบเนี่ยเห็นไหมเหี่ยวเหี่ยวเลย ทั้งเหี่ยวทั้งเหลืองครับ เราเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เท่าที่เปิดดูใน YouTube เขาก็บอกว่าเป็นโรคใบเหลือง หรือว่าเป็นอะไรนะ แดดแสงแดดไม่พออะไรเงี้ย เราก็เลย ต้องทดลองกันไปเรื่อยๆฮะ อันนี้มันหลอกเหลืองๆนะ อันนี้ไม่เหลือง โอเคครับ ก็ เดี๋ยว ไว้มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเราค่อยถ่ายมาให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามครับ